คนหนึ่งอยู่ในเต็นท์คนหนึ่งอยู่กลางแดดนะครับเรียน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเมื่อกี้ได้แนะนำไปแล้วคงไม่ เอ่ยนามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องชาว บ้านคำชะอีทุก ไม่ต้องบอกไปยัง <laughs> ก็ เห็นภาพแล้วรู้สึก ประทับใจนะครับเมื่อสักครู่ได้ยิน โฆษก บอกว่าเราได้จัดมา สองปีแล้วเนาะนะครับผมว่าทุกอย่างนี่ต้องมีเริ่มต้นนะครับทุกอย่างต้องมีเริ่มต้น ประเพณีที่12คลอง14เราเนี่ย นะครับ มันมีมานานแล้วนะครับแล้วแต่ชุมชนไหนองค์กรไหนจะหยิบยกขึ้นมาวันนั้นผมไปงาน ทำบุญที่บ้านโคกสว่างท่านพระครูสิทธิการโควิดก็พูดอยู่ว่า บ้านนั้นบ้านนี้ไม่มีพิธีอะไรไม่มีกิจกรรมที่12คลอง14ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย ท่านพระครูสิทธิ์ก็บอกว่ามีนะครับทุกหมู่บ้านมี เพียงแต่ว่าท่านจะหยิบยกท่านจะเอาพูดง่ายๆคือเอามาปัดฝุ่นเอามาอะไรหรือเปล่า พ่อแม่บรรพบุรุษของเราเคยมีฮีต12คลอง14มานานแล้วเพียงแต่ว่าชุมชนไหนบ้านไหนจะหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนอีสานเราก็กินข้าวปุ้นบุญผะเหวดใช่ไหม จู่ๆจังหวัดเนี่ยผมก็เติบเป็นข้าราชการจู่ๆก็ได้ยินบอกว่า จังหวัดร้อยเอ็ด จัดงานกินข้าวปุ้นบุญผะเหวดซึ่งมันธรรมดามากนะบ้านนอกเขาก็ถือว่ามันธรรมดา มันก็เรื่องธรรมดากินข้าวปุ้นบุญผะเหวดแต่ทำไมเขาหยิบยก เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเขาทำเป็นงานประจำจังหวัดได้ อันนี้ก็เหมือนกันกำลังจะบอกว่าพี่น้องชาวบ้านคำชะอีทั้ง4หมู่บ้านผู้นำนะครับเราจัดเป็นปีที่2ผมเชื่อว่า ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่มาร่วมในวันนี้นะครับคณะสงฆ์นะครับทุกภาคส่วนองค์กรในพื้นที่ถ้าชาวบ้านคำชะอีนะบ้านหนองกระปาดด้วยนะครับที่อยู่ติดกันเนี่ย จะหยิบยกเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นประเพณีที่สำคัญนะฮะได้นะครับโดยความร่วมมือทำให้เป็นเรื่องเป็นราวทำให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ในอดีตที่ผ่านมาบ้านคำชะอีเคยเชิญรัฐมนตรี มาเปิดงานบุญบั้งไฟก็ทำมาแล้วนะครับเพราะว่าศักยภาพของบ้านคำชะอีไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ก็ขอให้การกิจการงานวันนี้เรางานบุญผะเหวดนะครับก็ขอให้มีความสนุกแล้วก็สืบสานประเพณีแล้วก็พยายาม สืบสานปีต่อๆไปขอให้มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆตลอดไปครับสวัสดีครับ
กับพี่น้องชาวคำชะอีต้องขอกราบขอบคุณพระคุณเจ้า นิมนต์พระคุณเจ้าลงมาประทับอาสน์ รอแป๊บหนึ่งครับไหว้พระรับศีลเสร็จแล้วก็ค่อยพักได้สบายๆ
ต่อไปเตรียมไหว้พระรับศีล กราบ อิมินาสกา
คุณสมพรคนซื่อ อันนี้ท่านเป็นคุณพ่อของสจ.ชัชนา คนซื่อครับ ขอเชิญท่านอาจารย์ณรงค์ดำเนินการเลยนะครับ
ขออนุญาต กล่าวถึงเรื่องย่อๆของพระเวสสันดร ดังต่อไปนี้ พระเวสสันดร เป็นโอรสของพระเจ้า สนชัยพระนางผุสดี แห่งเมืองสนชัยแคว้นสีพี พระเวสสันดรนั้น ใฝ่ใจอยากจะให้ทาน จึงได้ทานทรัพย์สินแสงคาม ทานช้างปัจจัยนาเคน แก่ชาวเมืองกลิงคราช จนเป็นที่ไม่พอใจของชาวเมืองทั้งหลาย และก็ได้พากัน ทูลกับพระเจ้าสนชัยให้ขับไล่พระเวสสันดรออกจากนคร ซึ่งพระเวสสันดร ก็ ทรงรัก ที่จะเนรเทศตัวเองออกจากพระนครไปโดยดี แต่การทานของพระองค์คือพระเวสสันดรนั้นไม่จบแค่นั้นพอไปอยู่ที่เขาวงกต แขวงเมืองเจตราชก็ได้ทานสองพระกุมารคือชาลีและกัณหา นอกจากนี้ก็ได้ทานพระชายาแห่งพระองค์คือพระนางมัทรีให้แก่พราหมณ์ พอชูชกได้รับทานสองกัณหาชาลีแล้วก็ได้เดินทางแต่เกิดพลัดหลงเข้าไปในกรุงสนชัยซึ่งเป็นเมืองปู่ของสองพระนัดดาคือกัณหาชาลี ปู่ของพระนัดดาคือกัณหาชาลีก็ได้ทรงไถ่สองพระนัดดาจากชูชก ขอกล่าวถึงพระเจ้าสญชัยและนางผุสดีอัครมเหสีเมื่อได้ไถ่สองพระนัดดาจากชูชกแล้ว ก็ได้ทรงสอบถามความเป็นมาเป็นไปของพระเวสสันดรจากสองพระนัดดา เมื่อได้ทรงทราบว่าพระเวสได้บำเพ็ญพรตอยู่ที่เขาวงกตแขวงเมืองเจตราช ก็ทรงคิดถึงเป็นอันมาก คงจะได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส จึงทรงปรึกษากับบรรดาอำมาตย์ราชปุโรหิตทั้งหลาย ในอันที่จะทูลเชิญจะบำเพ็ญพรตอยู่ที่นี่จนกว่าชีวีจะหาไม่ พ่อก็ใคร่อนุโมทนา แต่ว่า พ่อก็เป็นห่วงลูกอยู่ ตอนลูกอยู่เมืองลูกก็ให้ทานทรัพย์สินทิ้งทาน ช้างม้าวัวควาย เมื่อมาอยู่ป่าไม่มีอะไรจะทาน ลูกก็ให้ทานหลานของปู่ทั้งสองคือกัณหาชาลี นอกจากนี้ยังทานแม่มัทรีผู้เป็นชายา บัดนี้ลูกเหลือแต่ตัวของลูก ลูกคิดอยากจะทานตัวของลูกให้ใครบ้างหรือเปล่า พระเวสสันดรจึงตรัสตอบว่าดูก่อนมหาบพิตรมันเป็นสิ่งที่พอใจแก่อาตมามากที่ให้ทาน ถึงแม้อาตมาจะเหลือแต่ตัวตนอาตมาก็พร้อมที่จะให้ทาน ถ้ามีผู้มาขอทานอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของอาตมาก็พร้อมที่จะเชือดเฉือนให้เป็นทาน แม้กระทั่งตัวตนทั้งร่างกายและจิตใจของอาตมาก็พร้อมที่จะให้ทาน เดี๋ยวนี้ยังรอแต่ผู้ที่จะมาขอทานเท่านั้นพระยาค่ะมหาบพิตร พระเจ้าทรงชัยจึงตรัสต่อว่า ถ้าผู้มาขอทานเป็นพ่อล่ะ ลูกจะให้ทานไหม พระเวสสันดรจึงตรัสต่อว่าด้วยความยินดีพระยาค่ะมหาบพิตร พระเจ้าทรงชัย จึงตรัสต่ออีกว่า ถ้าลูกยืนยันเช่นนั้นพ่อจะเป็นผู้ขอตัวตนของลูกทั้งร่างกายและจิตใจ พระเวสสันดรหลั่งน้ำ พระเวสสันดรก็หลั่งน้ำสีโนทกเพื่อให้ตัวเองเป็นทานแก่พ่อ ดูก่อน เวสสันดรเอ๋ยนับแต่นี้ต่อไปเมื่อหน้าจนกว่าชีวิตจะหาไม่เวสสันดรได้ทานตัวตนทั้งชีวิตและจิตใจแก่พระเจ้าสนชัยพระเจ้าสนชัยคือนายเหนือหัว เวสสันดรเอ๋ยเจ้าให้เป็นบ่าวรับใช้กิจการน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีพระบัญชามาพระเวสสันดรจะไม่ผิดพลิ้ว การทานในครั้งนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งอินทร์พรหมยมเทวา ทั้งนางธรณีจงเป็นมาเป็นสักขีพยานด้วยเถิด ขอพระเจ้าสนชัย ได้รับทานจากลูกคือตัวตนของพระเวสสันดรได้ให้เป็นทานแก่พ่อแล้ว พระเจ้าสนชัยจึงเอ่ยปาก จึงตรัสกับลูกว่าลูกเอ๋ย พ่ออยากให้ลูกปฏิบัติตามคำพ่อสักสองข้อ ข้อหนึ่ง ให้ลูกพร้อมทั้งพระชายาคือแม่มัทรีลาเพศฤาษี แล้วมาทรงเครื่องเยี่ยงกษัตริย์ ข้อสองให้ลูกกลับไปครองบ้านครองเมืองแทนพ่อ ข้อสามให้ลูกรับพระชายาคือแม่มัทรีทั้งหลานของพ่อคือชาลีและกันหาไปบ้านเมืองด้วย พระเวสสันดร จึงยอมรับและตรัสต่อว่า ขอน้อมรับพระบัญชา ลูกจะลาเพศฤาษีพร้อมทั้งแม่มัทรีลา ชาลีกันหากลับไปครองบ้านครองเมืองแทนเสด็จพ่อพยาคา
ของ ฟังลูก วันนี้ พระเวสสันดรรับป้าของเราพร้อมเลยครับ ขอเชิญทุกคณะอยู่ประจำป้ายครับเชิญเชิญเชิญ
ถึงจะร้อนแต่ก็ยิ้มโอ้ผู้ซอยตุยคักได้วันนี้ ครับโอ้ท่าน เพียงใจพลเพียรครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลคำชะอี ครับท่านสจกมลเชิญมาท่านอาจารย์เวลาเชิญ มองกล้องครับ ครับวันที่สองให้ตั้งใจดีๆนะครับ คุณเพียงใจ ได้รับคำยืนยันแล้วจากผู้จัดการคาราบาวครับจะมาทำการแสดงวันที่2 พฤษภา ส่วนสถานที่นั้นกำลังเคลียร์กันอยู่ อาจจะเป็นที่ห้วยกันแทใหญ่หรือสนามกีฬากลางเรา ขอ
ค่ะขบวนนะคะตั้งเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญนะคะ พระเวสสันดรแล้วก็นางมัทรีนะคะ เสด็จลงจาก ช้างแล้วก็จะขึ้นขบวนนะคะแห่เข้าแห่จากป่าหิมพานต์นะคะก็คือจากโรงเรียนคำชะอี ค่ะจากโรงเรียนคำชะอีพิทยาคมนะคะไปที่วัดโพธิ์สิงแก้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นธงช้างนะคะ
ขยับนิดหนึ่งจะให้รถพระพุทธรูป ป้ายขบวนพระเวท ป้ายพระเวท อยู่ที่ไหนครับ เอา เร็วผู้ใหญ่เทพพิทักษ์คุณครูจรูญศิลป์ ต่อไปรถพระพุทธรูป กระบวนต่อไป พานบายสี พานบายสี อันนี้หามสอง ไหนล่ะกะเหลียง พานบายสี นี่เลยบอก พานบายสี พานเทียนเงินพานเทียนทอง กำนันบุญทวี
จำไว้ดีๆเด้อตรงนี้เด้อ
คุณ รัชนี ต่อไปพานพระเงิน คุณนิตยาคุณประกาศิษย์ เงินคุณทอง ต่อไป ราชรถ พระบรมฉายาลักษณ์รายการที่10 ขยับมา ราชรถขยับไปอีกก็ได้ขยับไปอีกก็ได้ เลื่อนไปเรื่อยๆชิดอีกชิดอีก ราชรถรายการที่10
ตามด้วยธงนะคะ
รอดอรอดอรักดีเรียนดี แข่งขัน แข่งขันแข่งขัน ยิ้มด้วยนะครับคุณสุภลักษณ์ถ่ายภาพบนอากาศครับมีโดรนถ่ายภาพบนอากาศยิ้มหันหน้าดู ยิ้มหลายมันหน้าแห้ว <laughs> คุณสุภลักษณ์แก้วฝ่ายนอก ทหารองครักษ์ ทหารองครักษ์ ดาบ10ดาบ10หอก10